ยินดีต้อนรับสู่ AutoXperience จุดหมายปลายทางสำหรับผู้ที่หลงใหลในยนตรกรรมอย่างแท้จริง ที่ซึ่งความหลงใหลและความพิถีพิถันในการขับขี่มาบรรจบกัน ที่นี่เรานำเสนอการรีวิวรถยนต์ระดับพรีเมียม เจาะลึกรายละเอียดอย่างเชี่ยวชาญ และมอบประสบการณ์ที่เหนือกว่าความธรรมดา วันนี้เราขอพาทุกท่านไปสัมผัสกับ Toyota Cressida รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ทุกคนตั้งตารอการกลับมาของชื่อระดับตำนานที่ผสานมรดกความหรูหราเข้ากับนวัตกรรมอย่างลงตัว Toyota Cressida ปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นก้าวสำคัญสำหรับแบรนด์นี้ในการนำเสนอยนตรกรรมซีดานไอคอนิกที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นมาตรฐานแห่งความประณีตและความเป็นเลิศทางวิศวกรรม โตโยต้าได้ออกแบบ Cressida มาอย่างพิถีพิถันเพื่อให้โดดเด่นในตลาดที่มีการแข่งขันสูง ตั้งเป้าเพื่อพิชิตใจผู้ที่ชื่นชอบการผสมผสานระหว่างเอกลักษณ์ดั้งเดิมและดีไซน์แห่งอนาคต ตั้งแต่แรกเห็น Cressida สะกดสายตาด้วยรูปลักษณ์ที่สง่างาม กระจังหน้ากว้างที่ผสานอย่างลงตัวกับไฟหน้าเลดแมทริกที่เฉียบคมเส้นสายลำตัวเรียบลื่นต่อเนื่องถึงท้ายรถที่ออกแบบอย่างประณีตเพื่อเสริมสมรรถนะตามหลักอากาศพลศาสตร์ ใต้ฝากระโปรง Cressida ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ วี หก เทอร์โบคู่ขนาด สามจุดห้า ลิตรให้กำลังสูงสุดถึง สามร้อยเก้าสิบ แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดเครื่องยนต์ใหม่นี้ไม่เพียงแต่มอบอัตราเร่งที่เร้าใจ แต่ยังให้ความประหยัดน้ำมันที่ยอดเยี่ยม ตอกย้ำความมุ่งมั่นของโตโยต้าที่จะผสานสมรรถนะเข้ากับความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม สำหรับผู้ที่มองหาทางเลือกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ยังมีรุ่นไฮบริดซึ่งใช้เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวม สามร้อยสี่สิบ แรงม้าพร้อมลดการปล่อยไอเสียได้อย่างน่าประทับใจ ภายในห้องโดยสาร Cressida เสมือนโอเอซิสแห่งความหรูหราวัสดุระดับพรีเมียมถูกคัดสรรมาอย่างพิถีพิถัน ตั้งแต่หนังแท้เย็บด้วยมือไปจนถึงลายไม้แท้ เพิ่มความอบอุ่นและหรูหราให้กับห้องโดยสาร ระบบอินโฟเทนเมนต์จอสัมผัสความละเอียดสูงขนาด สิบสี่ นิ้วเป็นศูนย์กลางความบันเทิงรองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมผู้ช่วยสั่งงานด้วยเสียงเวอร์ชันล่าสุดของ Toyota นอกจากนี้ยังมีหน้าปัดดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่ปรับแต่งได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ พร้อมแสดงข้อมูลสำคัญได้อย่างคมชัด ด้านความปลอดภัย Cressida ปี สองพันยี่สิบหก ได้ติดตั้งเทคโนโลยี Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดอย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบเตือนจุดบอดและกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา นอกจากนี้ยังมีระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติที่ได้รับการพัฒนา ให้ผู้ขับขี่สามารถปล่อยมือในบางสถานการณ์ได้อย่างปลอดภัย สมรรถนะการขับขี่ได้รับการออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเพื่อมอบทั้งความนุ่มนวลและความแม่นยำ ระบบช่วงล่างแบบปรับอัตโนมัติสามารถวิเคราะห์สภาพถนนแบบเรียลไทม์เพื่อปรับค่าความหนืดของโช้คอัพให้เหมาะสม พวงมาลัยมีน้ำหนักและความแม่นยำที่ลงตัว เสริมความมั่นใจในทุกโค้งในขณะที่การเก็บเสียงที่เหนือชั้นทำให้การเดินทางเงียบสงบแม้ในความเร็วสูง ในด้านรุ่นย่อยและตัวเลือกเสริม Cressida ปี สองพันยี่สิบหก มีหลากหลายเพื่อตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ ตั้งแต่รุ่น luxury ที่โดดเด่นด้วยเบาะนวดไฟฟ้าและแพ็กเกจเบาะหลังระดับผู้บริหาร ไปจนถึงรุ่นสปอร์ตที่มาพร้อมช่วงล่างสปอร์ตและดีไซน์ภายนอกที่ดุดันยิ่งขึ้น การกลับมาของ Toyota Cressida ไม่เพียงแต่ฟื้นตำนานอันทรงเกียรติ แต่ยังสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับรถซีดานระดับพรีเมียมในยุคปัจจุบัน มันรวบรวมทุกสิ่งที่ผู้บริโภคยุคใหม่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นความหรูหรานวัตกรรมเทคโนโลยีอัจฉริยะสมรรถนะที่ยั่งยืนและความมุ่งมั่นต่อคุณภาพอย่างไม่ลดละ โตโยต้าได้ให้เกียรติแก่มรดกของ Cressida อย่างแท้จริงขณะเดียวกันก็มองไปยังอนาคตขององค์การขับเคลื่อนอย่างมั่นคง ที่ AutoXperience เรามุ่งมั่นนำเสนอรีวิวที่ครอบคลุม การวิเคราะห์เชิงลึกและประสบการณ์ยานยนต์ระดับโลกให้กับทุกท่าน หากคุณชื่นชอบการเจาะลึกเกี่ยวกับ Toyota Cressida ปี สองพันยี่สิบหก และต้องการติดตามเนื้อหาที่น่าสนใจเพิ่มเติมจากโลกแห่งยนตรกรรม อย่าลืมกดติดตามช่อง AutoXperience ของเราการเดินทางสู่โลกแห่งยนตรกรรมที่น่าตื่นเต้นกำลังเริ่มต้นขึ้นที่นี่